จริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับสถานการต่างๆในประเทศไทยของเรา,ารวมทั้งประเทศใกล้เคียงดูแล้วก็ชัยชนะของคนดีเนี่ยก็มีมากขึ้นไปทุกวันทุกวัน ความพ่ายแพ้ของคนชั่วก็มากขึ้นไปทุกวันทุกวันจนอาจารย์ดูว่านะใกล้อาวาสานละกนะ็ใกล้อาวาสานละนะถ้าเป็นหนังก็ตอนสุดท้ายแล้วละ่ <c oughs> นะสําหรับคนชั่วกนะ็ใกล้อาวาสานละชัยชนะของคนดีก็ก้าวหน้าไปทุกวันทุกวันใน,ะนเวลานี้ ก็เ,เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจนะที่คนดีเราล้อมรวมพลังกันปฏิบัติอริยธรรมได้จเจริญขึ้นจเจริญขึ้นนะพระพุทธเจ้าได้ตัดเอาไว้ว่าถ้านาอริยธรรมจเจริญขึ้นถ้าอริยธรรมนั้นจเจริญขึ้นนั้นนาคนชั่วนั้นจะก้าวพลาดไปเรื่อยๆถึงตอนนี้ก็เป็นความก้าก้าวพลาดครั้งใหญ่ เป็นการ, 9, 9ารก้าวพลาดครั้งใหญ่ของตระกูลชินวัะตรก็เป็นก้าวพลาดครั้งใหญ่ของตระกูลชินวัตรและตระกูลฮุนเซนก้าวพลาดไปพร้อมๆกัน,นเป็นการก้าวพลาดครั้งใหญ่จริงๆก็ถือว่าเป็นโชคดีของประเทศไทยของเราอาจารย์ว่าถือว่าเป็นพลังความดีออกฤทธิ์นั่นหมายความว่า พลังอริยธรรมนาะพลังหยุดชั่วทำดีทำดีใจให้ผ่องใสด้วยอริยธรรมไปเป็นลำดับลำดับนั้นเจริญก้าวหน้านะการล้อมรวมพลังของคนดีในสังคมไทยเรานั้นเจริญก้าวหน้านะจึงทําใหนะ้คนชั่วนั้นก้าวพลาดนะตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพยศนาสูตรท่านะนตรัสว่าถ้าอาริยธรรมเจริญเท่าใดเท่าใด คนชั่วก็จะเก้าพลาดเท่านั้นเท่านั้นและการเก้าพลาดครั้งนี้เป็นการเก้าพลาดที่ใหญ่มากนะการพูดคุยเจราจากาันคลิปหลุดนะการพูดคุยเจราจาขาองอุงอิงกับฮุนเซนนั้นก็ถูกเปิดเผยออกมานี่เป็นการเก้าพลาดครั้งใหญ่ที่สุดแล้วละ,ละนะของทั้งสองตระกูลนะทั้งตระกูลชินวัตรและตระกูลฮุนเซน นะจะว่าต้องขอบคุณคุณหุนเซนก็ก็อขอบคุณอขอบคุณด้วยความจริงใจนะขอบคุณที่เปิดคลิปออกมาทำให้รู้ว่านะตระกูลชิน,นวัตนนี่สุดเลวเลยนะสุดเลวแล้วไม่มีอะไรเลวกว่านี้อีกแล้วและตระกูลหุณนก็สุดเลวที่ไม่มีอะไรเลวกว่านี้อีกแล้วใช่ไหม เล็วสุดเล็วทั้งคู่แล้วล่ะนะมันทำให้เรานะดำเนินการจัดก,การปราบพลังชั่วของคนชั่วได้ง่ายเพราะหลักฐานมันประจัก์แจ้งนะพระพุทธเจ้าตรัสนะว่าความเป็นมงคลของชีวิตนี่ต้องรู้ว่าใครดีใครชั่วนะใครดีใครชั่ว,นะค,ค,วความเป็นมงคลความเจริญความประเสริฐของชีวิตต้องรู้ว่าใครดีใครชั่ว นะแล้วไม่คบคนชั่วใช่ไหมคบคนดีใช่ไหมเราก็หยุดคบคนชั่วเราก็คบคนดีแล้วคนชั่วนั้นพระพุทธเจ้าให้หนะ้าติคมประนามประจานลงโทษคนชั่วนะน่านีนในคตะสูตรแล้วก็นในการระงับอธิกรณ์เจ็ดนะส่วนคนดีท่านให้ส่งเสริมสนับสนุนพี่น้องมาดูเนื้อหานะมาดูเนื้อหานี้นะว่า เป็นความโอ้โ oh หนะเป็นความก้าวพลาดอย่างยิ่งเลยนะความก้าวพลาดอย่างยิ่งเลยของตระกูลชินวัตรนตะกรณีนี้แหละคลิปลุดนี่แหละแล้วเราก็จะพูดถึงว่าชัยชนะของเราจะไปอย่างไรความก้าวหน้าของเราจะไปอย่างไรนะมาดูเนื้อหานี้ก่อนกันละกันนะไอ้ก่อนจะเข้าเนื้อหาตรงนี้เนี่ยอาจารย์นำเรียน,นยำซ้ำทวนกับพี่น้องเรา ย้ำซ้ำทวนกับพี่น้องเราว่า,าการเสียสละของพี่น้องทุกท่าน,นาที่มาล้อมรวมพลังกันนผู้ที่มาเป็นประจำก็ตามท่านที่มาเป็นคราวๆก็ตามบางท่านก็อยู่ได้นระยะเวลาสั้นก็ตามบางท่านก็สามารถเสียสละอยู่ได้ยาวก็ตามตาม,ตามสภาพเหตุปัจจัยของ แต่ละท่านแต่ละท่านนั้นไม่ศูนย์เปล่านะขอยืนยันว่าเป็นพลังความดีที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติอย่างยิ่งมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติอย่างยิ่งนะแล้วก็นะ่ะเป็นพลังวิบากดีที่สร้างผลดีต่อสังคมประเทศชาติแล้วชีวิตจะบันทึกเป็นวิบากดีที่ดูดสิ่งดีเข้ามาผลักดัน สิ่งเวรวรายออกไปจากชีวิตนะอันนี้เป็นทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านที่แท้จริงยังถูกตรงตามธรรมเลยขอยืนยันสิ่งนี้แล้วก็ขอเคารพคารวะความดีของพี่น้องทุกท่านนะการเสียสละของทุกท่านเทนะ่าที่ท่านจัดสรรได้นั่นแหละคือสิ่งที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งไม่ศูนเปล่าขอยืนยันว่าไม่ศูนเปล่า นด้านรูปธรรมนั้น,นจะเกิดการเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันและจะเกิดทั้งรูปทั้งนามเนี่ยจะเติมหนึ่งจะเป็นพลังที่เติมความดีเติมกำลังใจกำลังปัญญากำลังบารมีร่วมให้กับคน,กค,นคนดีทุกภาคส่วนคนดีทุกภาคส่วนจะได้รับพลังแห่งความดีงามอันนี้ แล้ท่านจะทําหน้าที่ของท่านอย่างดีท่านใดที่ทําหน้าที่ปราบฤทธิชั่วของคนชั่วตามกฎหมายตามกฎสังคมท่านจะทําหน้าที่ของท่านอย่างเต็มที่ส่วนใดที่ท่านท่านใดทําหน้าที่ส่งเสริมคนดีท่านก็จะทําหน้าที่ของท่านอย่างเต็มที่ด้วยพลังความดีของทุกชีวิตที่เปิดเผยตัวออกมาพี่น้องที่เปิดหน้าออกมาเสียสละ นำะมาเปิดเผยตัวตนว่าเรานะต่อต้านความเลวร้ายส่งเสริมสิ่งที่ดีงามนะเปิดเผยออกมานั่นมีผลมีผลส่งเสริมกำลังใจกำลังปัญญากำลังบารมีร่วมให้กับคนดนะีทุกภาคส่วนอันนี้พระเจ้าตรัสในสันนิฐานสูตรและธรรมิกกสูตรเป็นเช่นนั้นนะเพราะฉะนั้น เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อสังคมประเทศชาติเป็นมหากุศลอย่างยิ่งไม่มีศูนย์เปล่าแม้พี่น้องมาเสี้ยววินาทีเดียวก็ไม่ศูนย์เปล่าใช่ไหมมีคุณค่ามีประโยชน์อย่างยิ่งใช่ไหมยิ่งอยู่ได้นานก็ยิ่งมีผลมากใช่ไหมมีผลขอยืนยันนะมีผลจริงๆนะแล้วมีผลต่อคนชั่วนั้นจะทำให้คนชั่วนั้น ทุกทรมานทุกทรมานทุรนทุรายถูกกดดันยิ่งคนดีเปิดเผยตัวตนออกมาเท่าใดเท่าใดมาประนามประจานลงโทษคนชั่วเท่าใดเท่าใดคนชั่วยิ่งถูกกดดันยิ่งทุกทรมานมากเท่านั้นเท่านั้นใช่ไหม <c oughs> นี่คือสัจธรรมนะคนชั่วจะถูกกดดันจะทุกทรมานจะกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวสะทกสะทาน เท่านั้นเท่านั้นแล้วจิตวิญญาณก็จะรวนนะสติปัญญาอะไรโอ้โหระสำระสายไปหมดจะรวนนะจะรวนมากเท่านั้นเท่านั้นแล้วสุดท้ายก็จะพ่ายแพ้ในที่สุดนะพลังวิบากร้ายของเขาที่คิดพูดทําชั่วจะมากระทบกับพลังดีของคนที่ทําดีแล้วจะพลังทั้งสองอย่างจะซ้อนกลับไปทําลายทําลายคนชั่วนะให้พ่ายแพ้ ให้ทุกทรมานไปนะอันนี้เป็นศัจธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ท่านถึงตรัสเอาไว้ว่าการรุกรานการทำไม่ดีที่กระทบคนที่ดีนั้นเป็นวิบากไร้ที่ร้ายแรงที่สุดนะพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นเป็นวิบากไร้ที่ร้ายแรงนะถ้าเขาทำไม่ดีกับคนไม่ดีมันก็เป็นวิบากร้ประมาณหนึ่งนะแต่ทำไม่ดีเนี่ย กระทบกับคนดีไปด้วยเนี่ยบิบารายจะแเจรงจะแรงยิ่งกว่านี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เพราะฉะนั้นการที่พี่น้องทุกภาคส่วนมาล้อมรวมพลังกันเสียสละมาล้อมรวมพลังกันจะได้มากได้น้อยหมายถึงบางท่านก็มีเวลาสั้นบางท่านก็มีเวลามากพอนาเสียสละได้มากก็ตามเท่าที่ทําได้จริงยิ่งมีปริมาณมากเท่าใดเท่าใด อยู่ยังยืนยงนานเท่าใดเท่าใดก็ทําให้พลังความดีชนะมากเท่านั้นเท่านั้นและทําให้พลังความชั่วพ่ายแพ้มากเท่านั้นเท่านั้นทําให้คนชั่วถูกกดดันมากเท่านั้นเท่านั้นนะจริงๆนะไม่ต้องเอาใครมากหรอกเอาตัวเราเองเนี่ยสมมุติเราทําไม่ดีแล้วคนดีเขาก็มาว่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 านะโอ้โหมติคมประนามประจานลงโทษเรา ทางกฎสังคมทางกฎหมายนะถ้าเขามาพูดแป๊บเดียวแล้วก็ไปแล้วก็หยุดเราจะถูกกดดันมากไหม <c oughs> ก็ไม่มากใช่ไหมแต่ถ้าเขาโอ้โหมานะติคมประนามประจานลงโทษอย่างยาวนานเลยนี่ทุกแรงไหมทุกนานไหมทุกมากไหมทุกมันจะมากนะแรงกดดันมันจะมากใช่ไหมเมื่อไหร่จะไปทีเมื่อไหร่ไปทีเมื่อไหร่ไปทีใช่ไหมว่าเราอยู่งั้นแล้วไม่หยุดไม่หย่อนอยู่งั้นเนี่ย นาติคมประนามประจานลงโทษอยู่อย่างนั้นน่ะนาแล้วทุกวันนี้นี่เขาอัดนะวีดีโอไว้ด้วยนะใช่ไหมทั้งภาพทั้งเสียงนั้นเปิดออกไปโอ้โหไปในสื่อโซเชียลต่างๆเปิดเมื่อไหร่ก็เจอเปิดเมื่อไหร่ก็เจออย่างนี้เป็นต้นยิ่งมีผลมากยิ่งมีผลมากมีฤทธิ์มากนะแล้วในยะลึกนั้นนาจะทำให้พลังความดีนั้นได้ชัยชนะมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจะทำให้ พลังความชั่วนั้นพ่ายแพ้นั่นเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตัดสู้เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องได้มีกำลังใจนะได้มีกำลังใจกำลังปัญญากำลังบารมีร่วมในการเสียสละมารวมพลังกันเพื่อปราบพลังชั่วของคนชั่วนะเพื่อส่งเสริมพลังดีของคนดีเพื่อประโยชน์สุขของสังคมประเทศชาติ คิดดูสิเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ก็เป็นไปได้คลิปไม่น่าจะได้ยินก็ได้ยินใช่ไหมโอ้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยใช่ไหมเพราะคนชั่วนั้นเขามีผลประโยชน์ร่วมกันใช่ไหมก็มีผลประโยชน์ร่วมกันน่ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยที่เขาจะเปิดโอ้โหคลิปนี้ออกมานะ่ะมันเป็นเหมือนกับในสมัยพุทธกาลนะ มันเป็นเหมือนในสมัยพุทธกาลที่นางพวกนิครนเนี่ยนะต้องการที่จะทำลายพระพุทธเจ้าทำไม่ดีกับพระพุทธเจ้าต้องการดีสเครดิตต้องการทำลายพระพุทธเจ้าและสาวกพวกนิครนนั้นก็เป็นไงก็พากันนาจ้างนางสุนทริกาให้เดินเข้าเดินออกใกล้กับที่พักของพระพุทธเจ้าหลายวันเข้าหลายวันเข้าก็ฆ่านางแล้วก็ฝังไว้ตรงนั้น แล้วก็ใส่ร้ายว่าพระพุทธเจ้าและสาวกนั้นทำนะโอ้โหวิบากนี้นี่ต้องนะทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ยบินทบาทไม่ได้นะพระพุทธเจ้าและสาวกบินทบาทไม่ได้ลำบากอยู่ตั้งเจ็ดวันนะเจ็ดวันนะอันนี้เป็นวิบากมันนี่แหละนะเป็นผลจากการทำวันนี้ซึ่งจริงๆพระพุทธเจ้าก็ตัดไว้ว่ามันเป็นวิบากเก่าของท่านด้วยปัจจุบันท่านไม่ได้ทําชั่วนั้นแต่วิบากเก่านะถ้าไปใส่ร้าย คนดีมาก่อนตันวางกันนะไปไปใส่ร้ายคนดีที่มีอริยธรรมท่านชวนพักพวกเลยนะชวนพักพวกไปใส่ร้ายคนดีที่มีอริยธรรมมาก่อนนะหาว่าท่านไม่มีศีลไม่มีธรรมนะไปใส่ร้ายท่านขนาดนั้นเลยนะท่านเป็นคนมีศีลมีธรรมไปใส่ร้ายว่าท่านไม่มีศีลไม่มีธรรมโอ้เนศวิบากกันมาต้องไปยืมนีคนเนี่ยนะมาทําไม่ดีกับท่านเสร็จแล้วเป็นไง ท่านก็มุ่งมั่นทําสิ่งที่ดีสิแล้วท่านก็บอกสาวกว่าให้พูดตรงกันเลยนะว่า,นาคนที่โกหกย่อมตกนรกแต่ว่าคนโกหกย่อมได้รับวิบากกลายย่อมเดือดร้อนย่อมได้รับสิ่งเลวร้ายท่านไม่ได้ทําในปัจจุบันนั้นไม่ได้ทํามันเป็นเศษวิบากเก่าไปยืมนิครมาทําไม่ดีกับท่านแต่นิครเนี่ยตั้งใจทําไม่ดีกับท่าน,นาก็เป็นวิบากใหม่ของนิครณเสร็จแล้วเป็นไง พอครบ7วันพระพุทธเจ้าก็มุ่งมั่นทำดีนะมุ่งมั่นทําดียืนหยัดยืนยันไม่ได้ทําชั่วนี่ทำสิ่งที่ดีนะทำแต่สิ่งที่ดีนะแล้วก็บอกว่าใครโกหกเนี่ยย่อมตกนรกย่อมได้รับความเดือดร้อนก็ให้พูดสัจจะตรงกันอย่างเงี้ยนะแล้วมุ่งมั่นทำสิ่งที่ดีไปครบ7วันเกิดอะไรขึ้นครบเจ็ดวันนั้นวิบากท่านเบาบางแล้วจะหมดแล้วนะ วิบากไร้ของพวกนิคนที่คิดไม่ดีกับผู้ที่มีอริยธรรมไปดนใจให้พวกนิคนพวกนั้นน่ะพวกทิธรรมเรื่องทำราวนั้นเป็นไงไปกินเหล้าเมา,าไปกินเหล้าเมาแล้วก็เปิดเผยตัวเองออกมาอวดเก่งกันนะโอ้ฉันเก่งฉันนี่แหละเป็นคนฆ่าฉันนี่แหละเป็นคนวางแผนฉันนี่แหละเป็นคนฆ่านางสุลเล่กาฝังไว้ทำนณีจนโฮพวกตถาคตเดือดร้อนไปหมดเลยก็เลย เปิดปากออกมาเองเลยคนก็เลยรู้จับเข้าคุกเลยนั่นแหละนะเขาก็พาก,กันลงโทษเลยราชบุรุษก็ลงโทษเลยเปิดปากเองเลยนะอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมอันนี้เขาก็แม่ทำชั่วกับสังคมประเทศชาติหน่าเนี่ยหุนองค์อิงก็ตามคุณหุน,หนเซนก็นตามร่วมกันน่ารวมทั้งพรรคพวกของเขาคนที่เกี่ยวข้องทั้งหลายใช่ไหมพาก,กันทำชั่วต่อ สังคมประเทศชาติไทยซึ่งคอยเกื้อกูลคอยช่วยเหลือทั้งโอ้โหให้ประโยชน์กับตระกูลชินวัฒน์ให้ประโยชน์กับตระกูลตระกูลหุน่นใช่ไหมให้ประโยชน์กับทั้งประเทศไทยแล้วก็กัมพูชาเสร็จแล้วโอ้โหก็มาทําไม่ดีพอมาทําไม่ดีด้วยความเมาในอํานาจในลาบยศสรรเสริญน,นี่ก็เมาเหมือนกันนะ เมาในอำนาจในลาบยศสรรเสริญในความยิ่งใหญ่ในใชัยชนะต่างๆเขาก็เมาเพื่อจะได้ผลประโยชน์ส่วนตัวทั้งคู่นั่นแหละก็เจรจากันแล้วเสร็จแล้วด้วยความเมาที่หนักนะก็เกิดเหตุใช่ไหมเมาที่หนักที่ต้องการที่จะได้อำนาจได้ผลประโยชน์ต่างๆก็ปล่อยคลิปออกมามันก็เลยเปิดเผยออกมานั่นแหละนะอันนี้ก็เป็นเหตุเปิดเผยออกมาคนไทยก็เลยคนไทยก็เลยได้รู้ว่า ใครดีใครชั่วใช่ไหมใครทรยศชาติใช่ไหมคนไทยก็เลยรู้ว่าใครทรยศชาติไทยนะใครขายชาติทรยศชาติใครเป็นกบฏนะอนะย่างนี้เป็นต้นนะเราก็รู้สัจธรรมนี้นี่แหละโอ้โหอันนี้แหละเป็นหนะ้าพลังความชั่วของคนชั่วที่เมาในอำนาจเมาในผลประโยชน์ของตัวเองในแง่เชิงต่างๆนะแล้วทำให้สังคมเดือดร้อนแล้วก็เป็น ไปสังเคราะห์ไปกระทบกับพลังความดีของคนดีไปกระทบกับพลังความดีของคนดีที่มุ่งมั่นทําดีกันไม่ว่าพี่น้องที่มาที่ชมัยมุเชษได้ไม่ว่าพี่น้อง,ท,ท,องทุกภาคส่วนทางบ้านทุกภาคส่วนที่เสริมเติมพลังกันอยู่อันนี้แหละก็ทําให้เกิดผลนี้ขึ้นทำให้เกิดผลข,ขึ้นมาโอ้โหเปิดเผยความจริงออกมาได้รู้แก้ตัวยังไงก็แก้ไม่ขึ้นหรอก จะไปแก้ตัวขึ้นยังไงนะมันไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ต้องไปเจราจาแบบนั้นใช่ไหมไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะไปเจราจาแบบนั้นเพื่อประโยชน์ของประเทศไทยเลยใช่ไหมการเจราจาแบบนั้นไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อประเทศไทยเลยใช่ไหมไม่มีจะมีประโยชน์อะไรหละ่ะไปบอกว่าเนี่ยคุณองเอิงกับคุณฮุนเซนบอกว่าเราเราเราคือพวกเขาแต่ orbital, คือเราเราเราใช่ไหม คุณนุงอิงกับคุณฮุนเซนบอกเราเราใช่ไหมอากับหลานใช่ไหมลุงกับหลานเ,เป็นเราเราเราเป็นพวกเดียวกันแล้วเขาก็บอกว่าาแม่ทัพภาคสองพวกทหารพวกแม่แม่ทัพภาคสองนั้นเป็นฝ่ายตรงกันข้ามใช่ไหมนี่คือสิ่งที่เขาบอกว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามอ้าวทหารผู้ปกปักรักษาชาติบ้านเมืองผู้เสียสละ นะปกปักรักษาชาติบ้านเมืองเสียสละชีวิตเลือดเนื้อโอ้โหยอมยากลำบากเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติเพื่อรักษาดินแดนอธิปไตยของชาตินั้นนะ่าถูกกล่าวว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับหุนเซนกับนายกใช่ไหมกับนายกองอิงกับหุนเซนนั้นก็แปลว่าก็แปลว่าคุณองอิงนั้นเป็นฝ่ายที่ ไม่ได้ปกปักรักษาชาติบ้านเมืองใช่ไหมแล้วเป็นฝ่ายไปเข้าข้างกับทางฮุนเซนใช่ไหมเออไปเข้าข้างกับทางฮุนเซนน่ะแล้วทางนน Hus sein, Hus sein et, ้นฮุนเซนฮุนมาเนี่ยก็ประกาศชัดเจนว่าเขาต้องการผืนแผดดินไทยต้องการเปิดด่านต้องการผืนแผดดินไทยเปิดด่านเพื่อที่จะให้เขานั้นได้มีรายได้ได้มีพลังเพื่อจะลุกลรานผืนแผดดินไทยต่อไปได้ใช่ไหมนั่นน่ะอุ้งอิงก็พยายามไปเปิดด่านให้เขา นะอย่างนี้เป็นต้นก็แสดงเจตนาชัดเจนที่จะไปเปิดด่านให้เขานะแสดงเจตนาชัดเจนว่าเข้าข้างฝ่ายนั้นอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ยังบอกเข้าไปอีกว่านะหุนเซนต้องการอะไรอนะนะังเกิลหุนเซนต้องการอะไรก็จะนะก็จะบอกให้บอกมาจะจัดให้ว่างันใช่ไหม อ้าแล้วเขาสแสดงความต้องการของเขาเนี่ยโหต้องการเปิดด่านต้องการดินแดนต้องการาผลประโยชน์เกาะกูดต,ต้องการอะไรสารพัดเรื่องเลยแล้วอง์อิงจะไปจัดให้โดยที่ไม่ใช่สิทธิของคุณ,คณอง์อิงนั้นมันไม่ถูกต้องเพราะนั่นเป็นสิทธิของคนไทยทุกคนใช่ไหมน้ำมันสมบัติของคนไทยทุกคนนะในประเทศไทยเจะไปจัดสรรให้ยังไงทำไมถึง ลูแก่อำนาจอย่างนั้นใช่ไหมเจรจาอย่างนั้นแล้วบอกว่าจะเออจัดสรรให้พูดตกลงกันโดยไม่ได้ปรึกษาทหารก่อนเลยแล้วก็บอกว่าเออแล้วก็จะไปน่าดำเนินการให้แม้จะไปบอกว่าปรึกษาทหารตอนหลังนั่นก็เถอะนะก็จริงๆก็คือจะไปปรึกษาเพื่อที่จะหาทางทําให้ได้ตามที่ตกลงกับฮุนเซนใช่ไหม ก็เป็นอย่างนั้นนะก็คือตกลงกับคนที่ลุกรานแผ่นดินไทยต้องการที่จะยึดแผ่นดินไทยไปเป็นของประเทศเขานะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยอันนี้มันคืออะไรล่ะมันก็คือคนขายชาติคนทรยศชาติคนกบฏเท่านั้นเองมันชัดเจนจะไปอ้างว่าเป็นเทคนิคการเจรจาเทคนิคการเจรจาเพื่อให้เพื่อให้ ข้าศึกมีมกําลังใจลุกลานแผ่นดินไทยมากขึ้นเนี่ยนะมีช่องทางในการลุกรานแผ่นดินไทยมากขึ้นมีกําลังใจในการลุกรานแผ่นดินไทยมากขึ้นน่ยมันเป็นเทคนิคการเจรจาที่ทําลายอธิปไตยไทยใช่ไหมสร้างความเดือดร้อนให้กับแผ่นดินไทยใช่ไหมมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเลยทําให้ประเทศเสียประโยชน์นะแล้วคุณก็ ตอนไปกับฮุนเซนคุณก็พูดไปทางฮุนเซนตอนมากับประเทศไทยคุณก็พยายามพูดเข้ามาทางประเทศไทยบ้างแล้วจะให้เชื่อใครละ่ะก็คุณไปตรงไหนคุณก็พูดเข้าไปตรงนั้นไปตรงไหน,นคุณก็พูดเข้าไปตรงนั้นล้วจะให้เชื่อใครแต่พฤติกรรมที่แสดงออกเราจะให้เชื่อว่าคุณนะเข้าข้างไหนกันแน่ตกลงคุณจะได้ประโยชน์ไปหมดเลยอย่างนั้นเหรอแล้วจะให้ประเทศไทยเสียประโยชน์อย่างนั้นเหรอ แต่พฤติกรรมของคุณนั้นพฤติกรรมของคุณนะมันชัดเจนว่าต้องการที่จะเปิดด่านใช่ไหมแล้วก็พูดกับทหารโดยตรงเลยใช่ไหมออกข่าวด้วยใช่ไหมออไปเยี่ยมทหารต้องการที่จะเปิดด่านเวลาเดียวกันใช่ไหมพฤติกรรมแบบนี้ทำให้ไทยนั้นเสียผลประโยชน์ใช่ไหมทำให้ทางกัมพูชาทางฮุนเซนได้ประโยชน์ใช่ไหมทำให้สุมเสี่ยงต่อ าการสูญเสียอธิปไตยใช่ไหมพฤติกรรมแบบนี้มันเป็นเช่นนั้นและคุณไม่ได้แสดงเจตนาคุณไม่ได้ทำหนังสือทักท้วงอย่างเป็นทางการเลยว่าพื้นแผ่นดินสี่จุดนาที่กัมพูชาที่ทางฮุนเซนฮุนมาเน็ตนั้นต้องการและยืนยันว่าเป็นของเขานั้นคุณไม่ได้ทำหนังสือทักท้วงอย่างเป็นทางการเลยว่า พื้นดินเหล่านั้นเป็นของไทยใช่ไหมคุณไม่ได้ทำเลยมีแต่ฝ่ายโน้นทำฝ่ายเดียวคุณไม่ทำเลยแล้วจะให้จะให้จะให้เชื่อว่าคุณเข้าข้างใครเพราะถ้าคุณทำหนังสือไปยืนยันว่า